สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 มีวิตามิน B6 และ B12 สูง
กลับมาถึงช่วงนี้ครับกับการมอบโชคให้กับแฟนรายการดีใจจังนะฮะกับช่วง M150 ใจดีปลดหนี้เกษตรกรครับกติกาง่ายๆ เพียงให้คุณผู้ชมส่งฝา M150 เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือของคุณเองเท่านั้น ย้ำนะครับห้ามถ่ายเอกสารหรือพิมพ์มาเด็ดขาดนะฮะและอย่าลืมระบุข้อความว่าวิตามิน B6 และ B12 สูง ด้วยลายมือเพียงเท่านี้คุณก็สามารถร่วมลุ้นรางวัลกว่า 600,000 บาทครับทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่าโชค 3 ชั้นมีอะไรกันบ้างครับ โชคชั้นที่ 1 ครับ บัญชีเงินฝากธกส 6,000 บาท จับแจกทุกวันศุกร์ 2 รางวัลครับ โชคชั้นที่ 2 บัญชีเงินฝากธกส 20,000 บาท พร้อมกิฟต์เซ็ต10 รางวัล จับแจกศุกร์สุดท้ายของเดือนครับ ส่วนโชคใหญ่ชั้นที่ 3 นะฮะเราแจกในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับแจกบัญชีเงินฝากธกส 100,000 บาท รถจักรยานยนต์ Yamaha TTX 5 คัน กิฟต์เซ็ตอีก 10 รางวัลนะฮะ รวมมูลค่า 600,000 บาท รางวัลใหญ่แบบนี้ M150 แจกเพื่อปลดหนี้ให้พี่น้องชาวเกษตรกรทั่วเมืองไทยเลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ทุกฝาของทุกท่านที่ส่งเข้ามาจะถูกส่งไปลุ้นอภิมหาโชคครั้งใหญ่กับรายการรวยแหลกแจกสถานฟ้า 120 ล้านกับ M150 ปี 5 อีกด้วยนะครับแหม มาถึงปี 5 แล้วนะฮะจะแจกน้อยๆได้ยังไงครับเราแจกแหลกมากกว่า 50,000 รางวัลติดต่อกันนานถึง 10 เดือนเลยทีเดียวนะครับรวมมูลค่ากว่า 120 ล้านบาทนะฮะส่วนเดือนสุดท้ายครับทุกฝาที่ส่งเข้ามาทั้งหมดนะฮะจะมีสิทธิ์ลุ้นในเดือนสุดท้ายแจ็คพอตสถานฟ้า 20 ล้านบาทรวยกันไปเลยครับ2คนคนละ 10 ล้านบาทรีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับเริ่มส่งฝาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 20 มิถุนายนศกหน้าเลยนะฮะเริ่มจากรางวัลครั้งแรกวันที่ 5 ตุลาคมนี้ครับรวยกว่า 10 ล้านบาทตลอด 10 เดือน ส่วนร้านค้านะครับไม่ต้องน้อยใจไปครับเพราะว่า M150 แจกโชคร้านค้า 50 ล้านปี 2 ครับแค่ร้านค้าต่างๆนะฮะซื้อ M150 จำนวน 1 ลังครับรับไปเลยครับคูปอง 1 ใบ ซึ่งคูปองนี้นะฮะจะบรรจุในลัง M150 ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าคูปองมีรางวัลทุกใบนะฮะลุ้นได้ดังนี้ครับมอเตอร์ไซค์ Yamaha TTX 50 คัน เครื่องดื่ม M150 จำนวน 10 ขวดครับมีเครื่องดื่ม M150 จำนวน 5 ขวด เครื่องดื่ม M150 จำนวน 1 ขวด สะสมครบ 4 ใบแลกฟรีเครื่องดื่ม M150 จำนวน 1 ขวดครับย้ำมีของรางวัลทุกใบนะฮะรวมมูลค่าของรางวัลมากกว่า 50 ล้านบาท เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงธันวาคมศกนี้ครับ แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะมามอบโชคนะครับบัญชีเงินฝากธกส 6,000 บาทจำนวน 2 รางวัลให้แก่ผู้โชคดีจากทางบ้านนะครับตอนนี้ต้องขอเชิญพี่โกยหน่อยครับ เชิญครับอ่ะมาโกยฝา M150 กันนะฮะเดี๋ยวผมจะจับมา 2 ฝานะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะ1 2 3 โยนนะครับ1 2 3 อ้าวฝาแรกมาแล้วฝาแรกมาแล้วฝาแรกมาแล้ว อีกหนึ่งฝา เอาโอเค โอเคนะฮะได้แล้วครับ2ฝาครับและตอนนี้นะครับรายชื่อผู้โชคดีนะฮะอยู่ในมือของตาแล้วนะครับ2ท่านเลยนะครับรบกวนพี่โกยครับช่วยแกะรายชื่อผู้โชคดีหน่อยฮะแหมลุ้นจังเลยนะครับว่าผู้โชคดีวันนี้นะฮะที่ได้รับบัญชีเงินฝากธกส 6,000 บาทจะเป็นใครอุ้ยขอบคุณครับมาแล้วฮะมาดูกันครับว่าผู้โชคดีวันนี้ที่จะได้รับบัญชีเงินฝากธกส 6,000 บาทนะครับ เป็นใครผู้โชคดีวันนี้ได้แก่คุณหนูเจียมมังสานะครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับระบุข้อความว่าวิตามิน B6 และ B12 สูงมาด้วยนะครับถือว่าถูกกติกาเลยครับพร้อมกับมอบโชคไปเลย ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีท่านแรกด้วยนะครับทีนี้มาดูผู้โชคดีท่านที่2กันครับรบกวนครับ แกะเลยฮะมา ผู้โชคดีท่านที่2นะฮะที่จะได้รับบัญชีเงินฝากธกส 6,000 บาทจะเป็นใครนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะรายชื่ออยู่ในมือตะแล้วนะครับมาดูกันครับว่าผู้โชคดีท่านนี้ เป็นใครกัน ผู้โชคดีได้แก่คุณบุญมาปลัดตานะครับจากจังหวัดพิจิตรนะฮะระบุข้อความมาด้วยนะครับว่าวิตามิน B6 และ B12 สูงนะครับถือว่าส่งมาได้ถูกต้องเลยครับได้รับรางวัลแน่นอนครับ
เอ็งผ่อนไปแล้วมึงปล่อยเลย ไปเอาละ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะครับที่ได้รับบัญชีเงินฝากธกส 6,000 บาทไปนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างง่ายๆครับเพียงแค่ส่งฝา M150 เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือเท่านั้นนะครับย้ำนะครับห้ามถ่ายเอกสารหรือพิมพ์มาเด็ดขาดนะฮะและอย่าลืมระบุข้อความว่าวิตามิน B6 และ B12 สูงส่งมาที่ตู้ปน248ปนสพระโขนงกรุงเทพมหานคร 10110 นะจ๊ะอย่าลืมดื่ม M150 นะครับเพราะนอกจากจะช่วยเติมความสดชื่นเติมพลังให้กับร่างกายของเราแล้วนะครับ M150 ยังมีวิตามิน B6 และ B12 สูงมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับวิตามิน B6 นะครับช่วยสร้างภูมิต้านทานสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับส่วนวิตามิน B12 ครับช่วยบำรุงสมองระบบประสาทนั่นเองดื่มทั้งทีสูงและดีต้อง M150 รสชาติเข้มข้นมากกว่าใครแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่ม M150 ชีวิตไม่มีลิมิตครับศุกร์หน้านะครับใครจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับไม่แน่อาจจะเป็นคุณผู้ชมทางบ้านก็ได้รีบๆส่งฝา M150 กันเข้ามาเยอะๆนะครับยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับแล้วที่สำคัญนะฮะรางวัลใหญ่อีกมากมายรอคุณผู้ชมอยู่ครับส่งกันเข้ามาเยอะๆครับ M150 ใจดีปลดหนี้เกษตรกร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 มีวิตามิน B6 และ B12 สูง